ลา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  ลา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  ลาลาลา ลาลา ลา ลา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  ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  จ้าดาจ้าจ้าดา จ้าดาดาจ้าจ้าจ้า ลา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  ลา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 
พร้อมกัน
ลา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 
ขอเคลียร์เต๋าอีกทีเต๋ายังไม่ตรง
ยังจำไม่ได้ครับ
อยากจะ
ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบคนเดียวเดียว เต๋า ใครจะดีจะร้ายได้ ลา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  ลาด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 า ดาดาดานี่ดาดาดา ดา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 
ดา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  ดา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 
อยากจะปลดปล่อยปลดปล่อย
อยากจะปลดปล่อย
โน้ตเดียวกันดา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 
ลาลา
ดาดา ลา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  จำไว้ว่า อยากจะปลดปล่อยโน้ตเดียวกันหมดเลยอยากจะปลดปล่อยลาลาลา
ลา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  เอาใหม่เอาใหม่
ลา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  ลาลาลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอาใหม่นะ ลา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  ลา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  ลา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  อีกที อีกทีลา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  และ ลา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 
มันเป็นสถานที่เสียงสูง
อีกที ลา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  ลาลาลา ลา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 
อันแรกก็แบบโอเคระดับหนึ่งนะ
ร้องเองสิ ลาลาลา ลาลาลา ลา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 ไออยากอยู่คนเดียวลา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  ลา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  เอาใหม่ ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ฟาซอนลาลาลา เอาใหม่ลาลาลา
ลา
โน่ต่ำไปลูก
ต่ำไป
ลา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 
ลาลาลา เอาใหม่ลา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  ลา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  ลาลา ลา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  เกือบละอีกที ลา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  ลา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 บิดมากลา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  ลา
อีกทีได้ไหมคะ
ลองเป็นคอร์ดไหมพี่
น้องเต๋าอีกทีด้วยลูก
เป็นคอร์ดไหม
ลาลา
ลาลาลา
ต่ำๆสูงสูง
ลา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  ลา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  ลาลา ลาลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ลาลา
ลาลาให้จะประสานแล้วละ
ใครจะดี
รอแล้ว อ่ะขอลองร้องใส่คำทีหนึ่ง
เอาเลยลูก
ร้องเป็นคำๆนะลูก
อย่ามาให้เจอ อีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง ก็อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
เริ่ม
เธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทางก็อย่าตอกย้ำให้ช้ำเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป โปรดอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างก็อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉัน การฟัง
อยากจะปลดปล่อย
ทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว
ช้า
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง
พร้อมกัน
ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
โอเค
เว้ยมันมี
ลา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 ดีขึ้น
เว้ยอยู่เงียบๆคนเดียวเว้ยคนเดียวเว้ย
เจมส์คชาชอบเพี้ยนตรงเนี้ยเหมือนกันเลย
ตรงไหนครับ
ไปไปไกลๆให้ห่างเนี่ยห่างคชาเพี้ยนสามรอบแล้ว
อ่า
ตาตา
ไปไกลๆให้ห่างกัน
ไปไกลๆให้ห่างกันฉัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ
อันนี้แหละ
ไอตัวตัวต่ำอะระวัง
ตัวต่ำ
ไปไกลๆให้ห่างกันอีกที
เจมส์ตัวเดียวกันเลย
ไปไกล
เธอจะเดินไปจากฉันไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ
ๆโอเคเฟรม
เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป
โอเค
ของเต๋า
ชอบเพลงนี้
ใช่
อยากจะมองฟ้าที่
ชอบมาก ชอบชอบคีย์
อยากจะ
วันนั้นเราเขียนไว้เล่นเลย
ทีนี้อยากจะมองฟ้าที่ว่าง
เดี๋ยวไปนั่งทำ backing track เพลงนี้กัน
ลาลาลา
เปียโน
ลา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 
ลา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 
ตอนแรกมันขึ้นเปียโนใช่ปะล่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นเปียโนให้ก่อน
เดี๋ยวผมเล่นกลอง
เสร็จปั๊บ
ก็ได้ แต่ผมตีไม่ไม่ลง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงพอพี่ขึ้นเปียโนเฉพาะตอนแรกใช่ไหม
เออ
พอจบปั๊บแล้วก็พี่ก็เปลี่ยนมาตีกลองแล้วเพลงก็
โดลา
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
อีกที โดเรมีฟามิโดลา
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
ทีนี้ลองมาเป็นโดเรมีฟามิโดลาโดเรมีฟามิโด มิโด มิโด มิโดลา มิโดลา
มิโดรา
เออมิโดลา อีกที มีโดลา โดเรมีฟามีโดลา
โดเรโดเรมีฟามีโดลา อยากจะมอง
จดโน้ตไว้ด้วยนะ
ที่ว่าง
โดเรมีฟามีโดลา
จดไว้แล้วค่ะพี่แอน
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
ที่ที่
ที่
อยากจะมองฟ้า
โดเรมี อย่าร้องคำดิร้องโดเรมีลาลาลา